สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะคะ ในภาคเรียนที่ 2 นะคะ กับคุณครูวินะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ สอนนักเรียนในรายวิชาการป้องกันการทุจริตนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนนั้นนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องทราบนะคะเกี่ยวกับผลการเรียนรู้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเรียนกันในหน่วยที่ 3 นะคะ เรื่องสตรองนะคะ จิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผลการเรียนรู้ในเรื่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1นะคะ นักเรียนนะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตนะคะ และข้อที่2นะคะก็คือนักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นผู้ที่สตรองต่อจิตพอเพียงต้านทุจริตค่ะ ค่ะ เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ในเรื่องนี้นะคะก็คือเรื่องจิตพอเพียงต้านทุจริตระดับหมู่บ้านเกี่ยวกับขยะนะคะ แน่นอนค่ะว่าเราอยู่ในชุมชนนะคะ ในหมู่บ้านนะคะ เรื่องขยะนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ขยะก็คือพวกที่เป็นขยะมูลฝอยเนี่ยแหละค่ะนะคะ นับว่าเป็นของเสียนะคะที่เกิดขึ้นจากการใช้ทรัพยากรของมนุษย์อย่างไม่สมเหตุสมผลนะคะ ก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของมนุษย์นะคะ ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมเลยนะคะ ทีนี้นะคะในการกำจัดขยะมูลฝอยเนี่ยจึงมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องแก้นะคะที่ต้นตอของสาเหตุนะคะ นั่นก็คือ การทิ้งขยะไม่ถูกที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนนะคะต้องทิ้งขยะนะคะให้ถูกที่ถูกทางนั่นก็คือการทิ้งลงถังขยะนะคะ ไม่ทิ้งเพ่นพ่านนะคะ ไม่ทิ้งตามใต้โคนต้นไม้นะคะ หรือตาม ที่ต่างๆที่เป็นที่สาธารณะนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าผลกระทบเนี่ย กระทบต่อ ด้านอะไรบ้างนะคะ ด้านที่1เลยก็คือจะส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมนะคะ ก็จะก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางอากาศนะคะ ด้านที่2ก็จะก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางดินนะคะ ด้านที่3ก่อให้เกิดปัญหามลพิษทางน้ำนะคะ ต่อไปผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจและสังคมนะคะ ก็จะทำให้บ้านเมืองนะคะขาดความสะอาดและขาดความสวยงามนะคะ ข้อที่2ก็คือการสูญเสียทางเศรษฐกิจนะคะก็คือโดยประชาชนและชุมชนเนี่ยจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเก็บรวบรวมและการกำจัดขยะมูลฝอยนะคะนอกจากนี้เนี่ยการกำจัดขยะที่ไม่ถูกต้องนะคะจะส่งผลกระทบทำให้สูญเสียทางเศรษฐกิจด้านอื่นๆนะคะอย่างเช่นการขุดลอกคูคลองนะคะการบำบัดน้ำเสียเป็นต้นนะคะ ด้านที่3ก็คือก่อให้เกิดเหตุรำคาญนะคะทีนี้ นะคะเรามาดูผลกระทบทางด้านสุขภาพอนามัยนะคะผลกระทบทางด้านสุขภาพอนามัยเนี่ยขยะมูลฝอยบางชนิดนะคะ อาจปนเปื้อนไปด้วยเชื้อโรคใช่ไหมคะ ทีนี้การกำจัดการทำลายนะคะขยะมูลฝอยโดยไม่ถูกวิธีเนี่ยก็อาจจะเกิดนะคะ โรคต่างๆได้นะคะเช่นจะเป็นแหล่งกำเนิดนะคะและเป็นอาหารของสัตว์ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น หนู นะคะ แมลงวันนะคะแล้วก็สัตว์เลื้อยคลานอื่นๆนะคะซึ่งเป็นพาหะนำโรคมาสู่คนได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของประเภทขยะนะคะนักเรียนนะคะทราบไหมคะว่า ประเภทของขยะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ ประเภทของขยะนะคะแบ่งออกเป็น4ประเภทนะคะประเภทที่1ก็คือขยะย่อยสลาย ประเภทที่2คือขยะรีไซเคิล ประเภทที่3คือขยะทั่วไป และประเภทที่4คือขยะอันตรายนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าขยะย่อยสลายนะคะได้แก่อะไรบ้างนะคะเวลานักเรียนทิ้งถังขยะนักเรียนทิ้งขยะลงในถังนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูที่สีนะคะถ้าเป็นสีเขียวนะคะก็จะ ให้ทิ้งนะคะเป็นพวกขยะย่อยสลาย นะคะได้แก่ เศษอาหารเศษผักนะคะได้แก่เศษผัก เปลือกผลไม้ เศษอาหารนะคะ และสุดท้ายก็คือเศษเนื้อสัตว์นะคะ สามารถที่จะ ทิ้งลงไปในถังขยะสีเขียวนะคะ ได้นะคะ ต่อมานะคะ เศษใบไม้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเศษใบไม้นะคะ สามารถที่จะทิ้งลงในถังขยะสีเขียวได้นะคะ ถ้าเป็น ถ่านไฟฉาย เราสามารถทิ้งลงใน ถังขยะสีเขียวใบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าถ่านไฟฉายเนี่ยจะจัดอยู่ในประเภทขยะอันตรายนะคะ ไม่สามารถทิ้งลงไปได้นะคะ มาดูนะคะ ข้อที่2ก็คือขยะรีไซเคิลนะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะ หรือมูลฝอยที่ยังใช้ได้นะคะ หมายความว่าของเสียบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้เนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้โดย การนำมาแปรรูปนะคะ เป็นวัตถุดิบในกระบวนการผลิตหรือใช้สำหรับผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ อย่างเช่นนะคะ กระดาษนะคะ กระดาษที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ด้านหลังนะคะ เราก็สามารถที่จะนำมาเขียนใหม่ได้อีกได้ด้านหนึ่งนะคะ ไม่ต้องทิ้งนะคะ อันต่อไปก็คือกระป๋องเครื่องดื่มนะคะ เราสามารถนำไปรีไซเคิลนะคะได้ เศษขวดพลาสติกนะคะ ขวดน้ำพลาสติกต่างๆนะคะ เศษโลหะนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าอลูมิเนียมนะคะ ยางรถยนต์นะคะ เราสามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ ทีนี้นะคะคุณครูลืมบอกไปนะคะ เมื่อกี้ขยะรีไซเคิลนะคะ จะเป็นถังสีเหลืองนะคะ ถ้าเป็นเศษ เปลือกผลไม้ เราสามารถนำมาทิ้งในถังขยะสีเหลืองใบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะถังขยะสีเหลืองใบนี้ เราจะใช้ทิ้ง นะคะ พวกกระดาษใช่ไหมคะ กระป๋องเครื่องดื่ม อลูมิเนียมนะคะ เศษโลหะ แล้วก็ยางรถยนต์เท่านั้นนะคะ ที่เราสามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะ ต่อไปขยะทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นถังสีน้ำเงินนะคะ ขยะทั่วไปเนี่ยก็คือ ขยะประเภทอื่นที่นอกเหนือจากขยะย่อยสลาย ขยะรีไซเคิล และขยะอันตรายนะคะ มีลักษณะที่ย่อยสลายยากและไม่คุ้มค่าสำหรับการนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้นะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น อะไรคะ ห่อพลาสติกใส่ขนมหรือเรียกง่ายๆภาษาบ้านเราก็คือ เปลือก ขนมนั่นเองใช่ไหมคะ ขนมต่างๆที่นักเรียนชอบทานนะคะเวลาทิ้งนักเรียนก็นำมาทิ้งที่ ถังขยะทั่วไปนะคะก็คือถังขยะสีฟ้านะคะจำไว้ให้ดีนะคะ อันที่สองก็คือเปลือก ผงซักฟอกใช่ไหมคะ ผงซักฟอกก็ตามยี่ห้อต่างๆที่นักเรียนได้ใช้กันนะคะถุงพลาสติก บรรจุผงซักฟอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลาสติก ใช่ไหมคะซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ แล้วก็ถุงพลาสติกเปื้อนเศษอาหารนะคะเวลาเราไปซื้อแกงถุงมาอะไรอย่างนี้นะคะก็สามารถนำมาทิ้งในถังขยะทั่วไปได้นะคะ เรามาดูนะคะประเภทที่4นั่นก็คือขยะอันตรายนะคะ ขยะอันตรายเนี่ยก็จะเป็นถังสีแดงนะคะเป็นถังสีแดงนะคะขยะอันตรายเนี่ยนะคะ หมายถึงขยะที่มีองค์ประกอบหรือปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆนะคะซึ่งนะคะได้แก่เป็นพวกอะไรคะ เป็นพวกสเปรย์นะคะสเปรย์ฉีดพ่นต่างๆยกตัวอย่างเช่นสเปรย์ที่ฉีดกำจัดมดแมลงพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่โทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถ่านไฟฉายนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ ประเภทของขยะต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถที่จะแบ่งนะคะ ประเภท นะคะขยะต่างๆได้แล้วใช่ไหมคะว่า เปลือกผลไม้เราจะทิ้งใน ถังขยะแบบไหนถ่านไฟฉายนักเรียนทิ้งในถังขยะแบบไหนนะคะแล้วก็เป็นพวกเศษเหล็กอลูมิเนียมนะคะกระดาษนักเรียนต้องทิ้งในถังขยะใบไหนนักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะ ให้นักเรียนปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะคะ เมื่อเรียนรู้แล้วก็ให้นักเรียนนะคะนำไปปฏิบัตินะคะให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะเรามาดูนะคะสตรองโมเดลขยะในหมู่บ้านของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเรียนรู้กันนะคะคำว่าสตรองนะคะก็จะสะกดไปด้วยตัวอะไรคะสตรองนะคะก็จะ สะกดด้วยตัว S ตัว T R O N G ใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูทีละตัวนะคะว่าตัว S นะคะคืออะไรตัว S นะคะ ความหมายก็คือคำว่าพอเพียงนะคะพอเพียงก็คือรู้จักคัดแยกขยะเห็นคุณค่าของขยะนะคะแล้วก็สร้างรายได้จากขยะนะคะพอเพียงก็คือเราเก็บนะคะขวดพลาสติกกระป๋องนะคะต่างๆเนี่ยเรานำไปขายนะคะ เราก็มีเงินใช่ไหมคะแล้วก็นำมาหยอดในกระปุกออมสินถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรใช่ไหมคะนี่ก็คือการสร้างรายได้จากขยะนะคะเราสามารถนำเศษขยะที่เราทิ้งแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ ตัวที่สองก็คือตัว T นะคะก็แปลว่าโปร่งใสนะคะวางแผนการทำงานอย่างมีระบบนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายจากการขายขยะนะคะ เมื่อเราขายขยะมาได้แล้วเนี่ยเราก็เอามาจดไว้ว่าวันนี้เราขายได้กี่บาทนะคะวันที่เท่าไหร่นะคะขายได้เท่าไหร่นะคะ ตัว R ก็คือตื่นรู้ คำว่าตื่นรู้คือมีจิตสำนึกในการทิ้งขยะนะคะไม่ใช่ทิ้งขยะเพ่นพ่านนะคะ ผลกระทบจากการทิ้งขยะนะคะถ้าเราทิ้งขยะไม่ถูกที่ถูกทางไม่ทิ้งในถังขยะก็จะเกิดปัญหานั่นก็คือทำให้ เกิดความสกปรกใช่ไหมคะ บ้านเมืองก็จะไม่สวยงามนะคะในหมู่บ้านที่เราอยู่ก็จะไม่เกิดความสวยงามนะคะ ต่อไปตัว O นะคะ ตัว O ก็จะแปลว่ามุ่งไปข้างหน้านะคะก็คือการนำขยะมาแปรรูปนำขยะมาประดิษฐ์เป็นของเล่นนะคะยกตัวอย่างเช่น เศษโลหะใช่ไหมคะ เป็นพวกอลูมิเนียมเนี่ยเราก็สามารถที่นำมาทำเป็นหุ่นยนต์ต่างๆนะคะ ก็คือนำมาประดิษฐ์นะคะเป็นของเล่นได้นะคะโดยไม่ทิ้งให้สูญเปล่านะคะ ตัว N นะคะก็คือความรู้ความรู้ก็คือคัดแยกขยะให้ถูกประเภทนะคะเหมือนกับที่คุณครูได้บอกไปเมื่อกี้นะคะว่าถ้าเป็นเศษอาหารนะคะเศษผักนะคะเราก็จะต้องทิ้ง นะคะในถังขยะที่เป็น อะไรคะ ที่เป็นขยะอะไรระหว่างรีไซเคิลหรือย่อยสลาย ถ้าเป็นเศษผัก เราก็จะต้องทิ้งลงในถังขยะที่เป็น ย่อยสลายนะคะเศษผักนำมารีไซเคิลใหม่ได้ไหมคะไม่ได้แล้วนะคะนำไปย่อยสลายได้อย่างเดียวนะคะ ต่อไปก็คือตัว G นะคะก็คือเอื้ออาทรนะคะก็คือเชิญชวนคนในหมู่บ้านให้เป็นประโยชน์ของการคัดแยกขยะนะคะถ้าเราทำกันหลายๆคนนะคะแน่นอนค่ะว่างานนั้นก็จะประสบความสำเร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ ในการเชิญชวนคนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะก็คือให้นักเรียนประชาสัมพันธ์ก็ได้นะคะว่า เราอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ควรที่จะทิ้งอาหารทิ้งขยะนะคะให้ถูกที่นะคะเพื่อหมู่บ้านของเราเนี่ย เกิดความสวยงามนะคะไม่มีขยะนะคะเกลื่อน นะคะตาม ในชุมชนในหมู่บ้านที่เราอยู่นะคะแล้วก็จะไม่เกิดเชื้อโรคด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลนะคะที่คุณครูได้พูดมาเมื่อกี้เลยนะคะ ตัว S T R O N G ก็คือสตรองนะคะอ่านว่าสตรองโมเดลนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะในชั่วโมงที่1และชั่วโมงที่2นะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะเขียนแบบสตรองนะคะจิตพอเพียงต้านทุจริตในการทิ้งขยะลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะซึ่งตัว S คุณครูก็บอกไปแล้วนะคะเมื่อกี้ว่าเป็นอะไรนะคะ ครูก็จะยกตัวอย่างให้นักเรียนดู1ข้อนะคะตัว S ก็คือรู้จักคัดแยกขยะเห็นคุณค่าของขยะแล้วก็สร้างรายได้จากขยะใช่ไหมคะก็ให้นักเรียนนะคะเขียนลงไปในช่องว่างเลยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดที่2ก็คือชั่วโมงที่3และชั่วโมงที่4ให้นักเรียนนะคะยกตัวอย่างของขยะประเภทต่างๆนะคะคุณครูก็จะให้มา4ประเภทนะคะประเภทที่1ก็คือย่อยสลายนะคะคุณครูก็ยกตัวอย่างให้1ข้อแล้วย่อยสลายก็คือได้แก่อะไรบ้างเศษผักนะคะ ขยะรีไซเคิลนะคะได้แก่อะไรบ้างนั่นก็คือกระดาษนะคะแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายนะคะนักเรียนเติมลงไปนะคะขยะทั่วไปมีอะไรบ้างนะคะครูยกตัวอย่างมาให้แล้วเปลือกลูกอมนะคะ แล้วก็มีอะไรบ้างเขียนลงมานะคะ ขยะอันตรายนะคะ คุณครูก็ยกตัวอย่างให้แล้วนะคะก็ เช่น กระป๋องยาฆ่าแมลงนะคะต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะในเรื่อง ของสตรองนะคะโมเดลสตรองจิต พอเพียงต้านทุจริตนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะให้นักเรียนนะคะกลับไปนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะตามที่คุณครูได้อธิบายไปเมื่อกี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ